279,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ครับ ก็ดูสภาพครับ เนี้ยบนะครับ เนียน
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่เอกครับ จากช่องเล่าเรื่องรถครับ คลิปนี้ครับพี่เอกจะพาทุกคนครับมาแนะนำในตัวรถมือ 2 กันอีกแล้วนะครับ และคันที่เห็นอยู่คันนี้คือ Toyota HILUX REVO นะครับ 2.4J ปี 2016 นั่นเองครับ เป็นตัวในรุ่น Smart Cab นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมแล้วก็สามารถต่อยอดนะครับ ใครที่ไม่อยากเสียเงินซื้อรถใหม่นะครับหลายแสนบาทมาดูคันนี้ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูครับว่าคันนี้เนี้ยบขนาดไหนและน่าสนใจยังไงครับ
You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated.
และในรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกระบะยอดนิยมมาตั้งแต่ในช่วงปี 2016 เป็นต้นมาเลยนะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้ดี เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงเครื่องยนต์ หน้าตาอย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นกระจังหน้าใหม่เป็นสีดำกันชนดำนี่คือรุ่น J รุ่นเริ่มต้นจะมาแบบนี้ ชุดไฟนะครับก็จะมาเป็นโคมไฟแบบหลอดฮาโลเจนนะครับก็เป็นแบบ multi-reflector ยังไม่มีในเรื่องของตัวโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นแบบนี้นะครับแต่ราคามันดีและย้ำนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยคว่ำไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยจมน้ำเรามาดูด้านข้างตัวรถนะครับตัวรถเราจะเห็นเลยนะครับว่าล้อที่ให้มาเนี่ยมาเป็นขนาด 15 นิ้วเริ่มต้นเป็นกระทะล้อนะครับไซส์ยางก็ 205 70 R15 นั่นเองครับก็คือเป็นรถที่ใช้งานจริงๆนั่นแหละแล้วก็ชุดไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ตรงบังโคลนกระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับอันนี้จะมาเป็นสีดำเหมือนกับในตัวของกันชนและกระจังโลโก้ Hilux มีมาให้นะครับที่จะเปิดประตูนะครับเป็นสีดำนะครับและนี่คือรุ่น Smart Cab ครับเราก็สามารถเปิด cab ได้แบบนี้ และไฮไลท์สำคัญที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับที่ใครสนใจอยากหารถกระบะไว้ใช้งาน นี่ก็คือกระบะด้านท้ายที่มีความกว้างนะครับเราสามารถที่จะต่อตู้หรือเราสามารถที่จะขนของบรรทุกใช้งานได้อย่างดี จนมาถึงด้านหลังครับด้านหลังเราจะเห็นว่าก็ดูสภาพครับเนี้ยบนะครับเนียนนะครับด้านหลังไม่เคยชนมานะครับแล้วก็มีนะครับในฝาท้ายมีโลโก้ Hilux แล้วก็ HILUX REVO มาให้นะครับที่จะเปิดประตูนะครับอยู่ตรงกลางนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับก็อยู่ตรงฝาท้ายแบบนี้และมาดูครับเห็นไหมครับเราจะได้พื้นที่นะครับมีผ้ายางมาให้นะครับมีผ้ายางปูมาให้ แล้วเราจะเห็นว่าในสภาพของในตัวกระบะเนี่ยยังถือว่าเราเอาไปต่อยอดบรรทุกของเอาไปทำงานได้กับราคาคันนี้ที่ไม่ได้แรงเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับและเราเข้ามาดูภายในครับในรุ่นนี้เป็น Smart Cab นะครับการเปิดประตูโอเคคู่หน้าเป็นแบบนี้และด้านหลังนะครับก็สามารถเปิดออกแบบนี้ได้แล้วก็ตัวเบาะเองนะครับหุ้มด้วยผ้าและปรับแบบ manual มือนะครับ แล้วก็ในตัวคอนโซลเนี่ยก็ร่วมสมัยจนถึงปัจจุบันนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบยูริเทน แล้วก็หน้าจอนะครับสามารถที่จะเป็น touch screen ได้นะครับ ก็สามารถใช้แผ่น CD ได้ และถ้าเกิดเรามองต่ำลงมาครับ เราจะเห็นในเกียร์นะครับที่มาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 5 speed พร้อมกับเบรกมือนะครับ เป็นแบบดึงปกติเลยนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ หลักๆก็ใกล้เคียงเดิม และมาด้านท้ายครับ เราจะเห็นว่าคันนี้เนี่ยมีเบาะนะครับ เราสามารถจะนั่งด้านหลังได้นะ ก็มีมาให้นะครับ ก็พร้อมกับลำโพงด้านหลังนะครับลำโพงคันนี้ก็มีมาให้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งนั่นเอง และเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับให้มาเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลนะครับ ก็แรงม้า 150 แรงม้า แรงบิด 343 นิวตันเมตร และที่สำคัญนะครับ ใครซื้อกับเราเนี่ย เราจะฟรีประกันเครื่องยนต์ให้ 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลนะครับ อันนี้ก็รับประกันในเรื่องของการใช้งานได้ครับ เป็นไงดูแล้วว้าวใช่ไหมครับ ราคาคันนี้นะครับ ทุกคนคงอยากรู้แล้วราคาของเขาขายอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับ พร้อมกับไมเลจที่เขาวิ่งมาแล้วเพียงแค่ 170,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับสภาพที่เนี้ยบแบบนี้เลย ไม่คว่ำไม่ชนหนักมานะครับ อันนี้ล่ะถือว่าอยากได้รถแบบนี้ใช่ไหมคราวนี้ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 5,300 บาทเท่านั้นนะครับ และเรายังให้ประกันภัยชั้น 1 ฟรีอีก 1 ปี ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาด้านล่างนะครับ ที่กรุงไทยยูสคาร์นั่นเองนะครับ ลองทักทายเข้ามาครับว่าเอ้ยคันนี้ยังอยู่ไหม หรืออยากจะมาดูก็มาดูได้ที่กรุงไทยยูสคาร์สาขาตรงกม 7 รามอินทรานั่นเองครับ เอาล่ะทุกคนดูแล้วเป็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาเล่ากันด้วยนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบ หรือสนใจหรือไม่สนใจคันนี้นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามา และอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เพจและทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วย และอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องใหม่ของเราเล่าเรื่องรถยูสคาร์หรือเล่าเรื่องรถมือ 2 นั่นเองนะครับเอาล่ะวันนี้เราต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าจะพาทุกคนมาชมเรื่องราวรถใหม่รถมือ 2 อะไร ฝากเราติดตามทั้ง 2 ช่องด้วยครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ